สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครอยาก support ทางตรงก็ใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาดูนะคะพฤติกรรมการกระทำของคุณณช่วงเวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรและท่านอยากจะบอกอะไรคุณนั่นเองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาดูพฤติกรรมการกระทำของคุณณช่วงเวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณทำไมท่านถึงเข้ามาดูพฤติกรรมของคุณคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ณที่นี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เข้ามาดูพฤติกรรมการกระทำของคุณณช่วงเวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณทำไมท่านถึงเข้ามาดูคุณคะมาค่ะนี่คือคำตอบที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านเข้ามาดูพฤติกรรมของคุณและการกระทำของคุณไม่ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ท่านอยากจะบอกหรือท่านอยากจะพูดอะไรกับคุณก็ขอให้เอ่ยมาตามไพ่นี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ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 นะคะท่านบอกว่าท่านคุณมาถูกทางแล้วพฤติกรรมของคุณท่านยินดีนะคะสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณลงมือทำอะไรนะคะให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเพราะการที่คุณลงมือทำในครั้งนี้มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองและเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างของคุณเป็นประโยชน์กับองค์กรของคุณนั่นเองค่ะ ดี เอ็ม พี นะคะเราบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาดูพฤติกรรมคุณนี้นะคะคงไม่ต้องเอ่ยว่าเป็นใครเป็นพระแม่เป็นเทพผู้หญิงอาจจะเป็นพระแม่ธรณีพระแม่ลักษมีพระแม่โพสพเทพที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะและก็เทพที่เป็นผู้ชายด้วยนั่นเองนะคะท่านบอกว่าคุณทำมาคุณทำถูกแล้วอันนี้คืออะไรคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญการลงทุนคุณคิดจะลงทุนอะไรหรือคุณจะสร้างธุรกิจการงานอะไรของคุณให้คุณเดินหน้าลงมือทำเพราะว่าคุณมีแผนของคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะนี่คือนะคะสิ่งที่คุณจะลงมือทำคุณทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือเปล่าคะเพราะว่านะคะนี่คือสิ่งสวยงามที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสิ่งใครไม่เห็นแต่พระแม่ธรณีเห็นเทพเห็นเทวดาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นพฤติกรรมที่คุณทำอยู่ณตอนนี้บางคนอาจจะนะคะเป็นทหารเป็นอะไรข้าราชการนะคะเกี่ยวกับบ้านเมืองก็ได้นั่นเองนะคะบางคนอาจจะเป็นคนประชาชนธรรมดาก็ได้นั่นเองนะคะแต่นะคะหรือว่า บางท่านนะคะทำธุรกิจตอนนี้เวลานี้คุณไปขอพรกับพระแม่ธรณี ให้พระแม่ธรณีหนุนส่งให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ คุณก็จะได้รับโอกาสทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าดูพฤติกรรมคุณอยู่ตลอดเวลา คือองค์ที่เป็นเทพผู้หญิงนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะมาค่ะ โอ้คุณเจอปัญหาหนัก คุณตัดสินใจไม่ออกแต่คุณจะเห็นหนทางชีวิต ตอนนี้ท่านมองคุณนะคะ ท่านบอกว่านี่คือห้าดาบ ไม่ต้องกลัว ตราบใดที่ยังมีแสงสว่างนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ความหวังเรายังมีเสมอ การที่คุณเจอห้าดาบในทางนี้ มันให้คุณได้เรียนรู้ว่านะคะ คนที่อยู่กับคุณช่วงเวลาที่คุณไม่เหลือใคร นั่นแหละค่ะ คือมิตรแท้ของคุณ แล้วคนที่ออกเดินออกไปจากชีวิตของคุณ นั่นก็คือมิตรเทียมของคุณหรือมิตรจี้นั่นเองนะคะ ตราบใดที่นะคะ ชีวิตของคุณยังมีลมหายใจอยู่นะคะ แม้ว่าคุณจะเจอศึกหนักอะไรก็ตามแต่นับจากนี้ภพตนุของคุณ การเดินคนเดียวบ้างมันก็ดีนะคะ เพราะมันจะได้รู้สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวคุณ ให้คุณได้เป็นผู้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นสำหรับเรานะคะ ห้าดาบเราไม่เคยกลัวเลยนะคะ แต่ก่อนเรากลัวห้าดาบมากนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเหมือนไม่มีใครเราเหลือตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคิดคนเดียวเหลือตัวคนเดียวแต่มันจะมีสองคนที่เข้ามาหาเราคนที่เข้ามาด้วยความเป็นห่วงใยเรากับคนที่เดินออกจากเราไปเมื่อเราหมดผลประโยชน์นั่นเองค่ะ และนี่คือตัวตนภพตนุของคุณ ให้คุณได้รู้ว่าท่านมาเป็นห่วงคุณยังไง แม้ว่าคุณไม่มีใครแต่ท่านแต่คุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมตตาปราณีในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่นั่นเอง ใครไม่เห็นนะคะ แต่กล้องวงจรปิดเห็น ไม่ใช่ฟ้าเห็นนะคะ ใครไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นกล้องวงจรปิดเห็นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ นะคะ ในเรื่องการงานไฟออฟบอล นะคะ ในเรื่องการงานธุรกิจการงานของคุณอาจจะมีข้อโต้แย้งกันนะคะ คุณหาทางออกไม่เจอนะคะ ไม่ว่าทางไหนก็ตาม อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมเด็ดขาด ในเรื่องการงานสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าคุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมในสิ่งการยั่วยุหรือบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะมีแต่เสียกับเสีย มันก็จะมีแต่เสียกับเสีย ไม่มีผลประโยชน์ที่จะเข้ามาหาหาเราเลย และแม่หมอคิดว่านะคะ การที่เราเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนะคะ ไม่มีกำไรเข้ามาในชีวิต มีแต่พลังงานลบๆเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดได้แบบนี้แล้ว คุณก็อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยคุณ จงมีสติให้มาก เมื่อมีสติมากแล้ว คุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบเมื่อคุณมีสติให้มากนะคะ เมื่อคุณมีสติให้มากแล้วนี่คือ Three of Wands ธุรกิจการงานสิ่งที่คุณปรารถนา มันจะเปิดช่องทางให้คุณอย่างง่ายดายเมื่อคุณโฟกัสถูกจุดนั่นเอง Three of Wands ค่ะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณมองหาโอกาสใหม่ๆทางด้านการงาน ทางด้านธุรกิจกับคุณอยู่ หรือ คุณกำลังลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่บอกใคร และหนทางนี้มันเป็นหนทางที่คุณยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกหมู่หรือจ่าจะออกเอกหรือโทหรือจะออกอะไรก็ตามแต่แต่คุณก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้นนะคะ ดีค่ะ นี่คือความเก่งความสามารถของคุณแล้วคุณจะพบเส้นชัยในชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูพฤติกรรมคุณนี้ว่าคุณมีความอดความทนหรือไม่ต่อสิ่งรอบข้างในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Two of Swords คุณมีความไม่มั่นใจในตัวเองในบางครั้งนะคะ นี่คือพระแม่ต่างๆนะคะ คุณถ้าคุณไม่มั่นใจนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมามั่นใจในตัวคุณ คุณมีความเก่ง คุณมีความสามารถ โปรดจงสร้างความมั่นใจให้ตัวคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ แม้ว่าคุณไม่เคยเป็นภาระใคร แต่คุณก็เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ นั่นเองนะคะนะคะ ความไม่มั่นใจของคุณ คุณนะคะ ลองหันซ้ายหันขวาแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเก่ง คุณมีความสามารถ เพราะฉะนั้นปล่อยวางค่ะนะคะ แล้วคุณจะได้พบ ตัวตนที่แท้จริงของคุณในไม่ช้านี้ ตอนนี้คุณกำลังค้นหาตัวตนที่แท้จริง คุณไม่มั่นใจว่า ตอนที่คุณทำคุณลงมือทำอยู่ตอนนี้แม้ไม่มีใครเห็น แต่คุณเห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นแต่กล้องวงจรปิดเห็น และให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ คุณลองถามตัวเองดูซิว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้คุณมีความสุขไหม ถ้าคุณมีความสุขนั่นก็คือคำตอบที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ และคุณเตรียมรับความสุขเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณมีมีความมั่นใจเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทดลอง มาทดลองสภาพจิตใจของคุณว่าคุณมีความหนักแน่นหรือไม่ที่กำลังลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ณขณะนี้ นี่แหละค่ะเป็นบททดสอบที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทดสอบให้กับคุณกว่าที่คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่คุณปรารถนา คุณก็จะต้องโดนทดสอบจากบางสิ่งบางอย่างแน่นอน โดนทดสอบนะคะ สภาวะจิตใจจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าจิตใจเราอ่อมเรายม เราก็แพ้พ่ายต่อทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือความสามารถของคุณ นะคะ คุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ในตัว พลังงานนี้จะนำจะเผยออกมาก็ต่อเมื่อคุณได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ พลังงานนี้จะไม่เผยตัวออกมาตราบใดที่คุณยังไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่พลังงานที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวคุณจะเผยตัวออกมาก็ต่อเมื่อ คุณรู้ความสามารถ คุณรู้ศักยภาพของคุณนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อคุณรู้ศักยภาพของคุณ เมื่อคุณรู้ความสามารถของคุณ พลังงานที่ซ่อนใต้ลึกนะคะ ในตัวคุณจะเผยให้คุณได้รับได้รู้ได้เห็นสิ่งที่คุณคนอื่นไม่สามารถเห็น แต่คุณได้รู้ได้เห็น และคุณก็ทำสำเร็จนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาดูเฝ้าดูเข้ามาดูพฤติกรรมการกระทำของคุณนะตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง The Magician นะคะ คุณสามารถดึงฟ้าดึงอากาศดึงดาวดึงดินดึงทุกอย่างได้ ถ้าคุณรู้และศรัทธาในตัวของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เวลานี้นะคะ ปัญหาที่คุณเจอหนักหน่วงบางคนนะคะ โดนออกจากงานบางคนธุรกิจมีปัญหาแต่มันจบจบแล้วคุณยังยืนอยู่เห็นไหมคะ มันจบก็จริงแต่คุณยังยืนอยู่ ยืนอยู่ด้วยความพยายาม ยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง เพราะคุณยังมีขาสองขาเท้าสองเท้าที่ยืนหยัดอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือ The Tower นะคะ ปัญหาบางคนออกจากงาน บางคนธุรกิจล้มละลาย บางคนครอบครัวแตกแยก หรือปัญหาอะไรที่ถาโถมณช่วงนี้ ขอให้คุณลุกขึ้นยืน แม้เหลือคุณแค่คนคนเดียว เหมือนที่เราบอกว่า อันศึกนอกศึกไกลนั้นไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้เข้ามาใกล้ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง แล้วจะเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ณ The Tower คุณได้รู้ความเจ็บปวดนะคะ ปัญหาที่มันรุมเร้า นับจากนี้คุณจงยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวคุณ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเฝ้าดูพฤติกรรมของคุณ ว่าคุณมีความอดทน มีความมานะ ลุกขึ้นสู้ไหมนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ เมื่อคุณเป็นคนมีความพยายาม มีความลุกขึ้นสู้ ราชาถือไม้เท้า ความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอยู่แล้วค่ะ บางคนเป็นผู้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้ นี่คือ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า ราชาที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างมีความเมตตากรุณาปราณี และที่สำคัญเป็นคนที่เก่งในเรื่องการงานทักษะอาชีพอะไรขอให้คุณได้ลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้ เวลานี้ความสามารถของคุณล้นเหลือ แล้วคุณเป็นคนที่มีวิชั่นที่ดี เป็นคนที่มีสายตาอันกว้างไกล เป็นคนที่มีสายตาอันยาวไกลมองถึงอนาคตข้างหน้าอีกห้าปีอีกสิบปีนะคะ คุณเคลียร์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณ ไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะทำได้ แต่คุณก็ทำได้แล้วได้ขึ้นบัลลังก์ตั่งทองราชาถือไม้เท้านั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับครอบครัวการเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา มันจบก็จริง แต่เป็นการจบที่ให้คุณมีความแข็งแกร่ง มีความรอบรู้ทุกด้านนะคะ ไม่ว่าคุณใครข้าศึกหรืออะไรจะเข้ามาแบบไหน ธุรกิจการงานของคุณจะหนักขนาดไหน คุณก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา และมันสมควรแล้วที่คุณจะได้รับครอบครัวของคุณจะเต็มไปด้วยสมบัติพัสถานนับจากนี้ นี่คืออนาคตของคุณที่คุณจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ที่ มีบารมีสูง ธุรกิจการงานถ้าคุณรับราชการคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่โตนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่คือสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญคืออะไรคะ คือการเงิน การเงินที่ได้มาจากการทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจการงานที่เป็นงานขนาดใหญ่ เป็นงานกงสี นั่นเองงานกงสีก็คือเป็นงานครอบครัวในองค์กรของคุณ คุณจะได้รับแบ่งสรรปันส่วนในธุรกิจได้ถือหุ้นใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเฝ้าดูพฤติกรรมของคุณและตอนนี้เวลานี้ดวงนะคะ ดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้วนะคะ ชะตาชีวิตที่มีแต่ความรุ่งโรจน์ชัยชนะความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ความสำเร็จเดอะซันความสำเร็จที่คุณจะได้มาภายในปีนี้ ณ ช่วงนี้นะคะ พลังงานลบๆ ความพ่ายแพ้คุณได้เรียนรู้ เมื่อคุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดนะคะ พังทลายนะคะ การเจออะไรที่มันพังทลายแบบเร่งด่วน มันก็จะเกิดสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้พบความสุขความสบายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายภรรยาของคุณจะนำพาโชคลาภจะนำพาความสำเร็จเข้ามาสู่ในชีวิตคุณ คุณจงเชื่อภรรยาคุณนั่นเองนะคะ บางคนภรรยาอาจจะมีอายุมากกว่าสามีก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนโสด ถ้าใครเป็นผู้หญิง นะคะ เป็นคนโสดนะคะ ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความรุ่งโรจน์ การเงินการงานครอบครัว พ่อแม่ของคุณนับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความรุ่งโรจน์ แต่ถ้าคนเป็นคู่กัน คุณเป็นสามีนะคะ คุณจะต้องนะคะ ไว้ใจภรรยา เชื่อฟังคำพูดภรรยา เชื่อภรรยาแล้วคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of นะคะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า คุณจะได้มีการเดินทางได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากๆ ถ้าใครรับราชการคุณจะสอบราชการได้ นั่นเองนะคะ หนทางแล้วคุณจะได้เลื่อนขั้นได้ปรับเงินเดือนขึ้นเป็นสองเท่า นั่นเองสำหรับคนที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูณช่วงเวลานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าดูพฤติกรรมการกระทำของคุณจะสำเร็จไหม สำเร็จค่ะ ให้คุณเชื่อมั่นในพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ให้คุณศรัทธาในตัวเองว่าคุณทำได้ บอกตัวเองแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอายุเท่าไหร่ก็ตาม ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป คุณเชื่อมั่นและคุณศรัทธาในตัวตนของคุณ แล้วสิ่งนั้นจะบังเกิดแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ มาค่ะ The Moon แต่บางคนก็มีความเป็นกังวลในยามค่ำคืนนะคะ ในยามค่ำคืน บางท่านก็ยังมีความหนักอกหนักใจ มีความเป็นกังวลอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จ คุณไม่ต้องเป็นกังวล ปล่อยฟูค่ะ ยิ่งตอนกลางคืน ควรนอนหลับ อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนั่นเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะการสวดมนต์ไหว้พระจะทำให้คุณนอนหลับ นอนหลับง่ายมากนั่นเองนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าดูพฤติกรรมคุณอยู่ ท่านมองเห็นคุณ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือเหรียญ ณ ยามค่ำคืนนี้ ถ้าคืนนี้คุณได้มาดู คุณได้เปลี่ยน mindset ของตัวเองแล้ว mindset คือเปลี่ยนด้านความคิดของคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณ เปลี่ยนเป็นจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวก แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาธุรกิจการงานที่คุณวางแผนไว้ ความสำเร็จของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ มีความสวย มีเสน่ห์ในตัวเอง บริหารจัดการเรื่องการเงิน ธุรกิจของคุณ คุณเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยม คุณเป็นคุณแม่ที่ดีเด่น คุณเป็นภรรยาที่อยู่ข้างสามีเสมอ คอย support สามีอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าสามีคุณจะเป็น รูปลักษณะแบบไหนแต่สามีของคุณก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่ได้มีภรรยาเป็นคนโสด ตัวตนของคุณมีทั้งหยินทั้งหยางอยู่ในตัว ความสุขของคุณการเงินของคุณจะพบแต่ความรุ่งโรจน์นั่นเองนะคะ การงานของคุณจะมีแต่ความก้าวหน้า เพราะอะไรคะ เพราะสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำด้วยความมุ่งมั่นด้วยความพยายามของคุณ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณเชื่อมั่นว่าคุณมีพลังงานบางสิ่งคอย support คุณอยู่ และพลังงานนั้นมันมาพร้อมกับคุณตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนั่นเองค่ะ แต่คุณไม่รู้ ณ ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่าพลังงานของคุณที่เต็มไปด้วยพลังมหาศาลกำลังจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในการงานของคุณและการเงินในธุรกิจของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Death มันจบแล้วค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแสงสว่างแห่งวันใหม่นะคะ สิ่งไม่ดีได้หลุดพ้นออกไปจากคุณแล้ว นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆ ไม่จบได้ไงคะ เพราะมันขึ้น The Sun นั่นเองนะคะ The Death นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอปัญหา และเราบอกว่าดวงจิตดวงวิญญาณบางดวงก็มาขอบคุณคุณด้วยซ้ำ เพราะ The Death เนี่ยแปลได้หลายทางนะคะ เจ้ากรรมนายเวรคุณก็ได้ หรือนะคะ เจ้าเกณฑ์ชะตาเทวดาประจำตัวคุณ ปู่ย่าตายายของคุณ คนที่ไม่มีนะคะ ไม่มีลมหายใจแต่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่คอย support คุณนับจากนี้ ชีวิตของคุณจะมีแต่การเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางไหนคะ Oh my god Oh my god สาธุ สาธุ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god The Hierophant เปลี่ยนไปในทางที่ดี เส้นทางที่คุณเดินไม่ว่าธุรกิจอะไรที่คุณลงมือทำ การงานที่คุณเจออุปสรรคปัญหาณตอนนี้กำลังจะผ่านพ้นไป และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั้งนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่มาก Hierophant เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะมีบุญญาวาสนาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนี้ พระองค์นี้หรือหลายๆดวงมาคอยคุ้มครองคุณและมีดวงจิตดวงวิญญาณจำนวนมากมาคอยคุ้มครองคุณดวงจิตดวงวิญญาณนี้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ ผู้หญิงและก็ เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มีพลังมหาศาลนั่นเองนะคะ เราบอกเลยนะคะ เป็นคนที่มีบุญมีวาสนามาคอยคุ้มครองคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ และนี่คือ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญหนักศักดิ์ใดที่มีญาณบารมีสูงส่งมาประทานพรให้กับคุณแล้วท่านก็มาดูคุณดูพฤติกรรม ท่านพร้อมที่จะ support คุณจะเจอของดีในชีวิตของคุณณช่วงเวลานี้นะคะ ภายในเดือนสิงหาและแต่ก่อนวันที่สิบหกแน่นอนค่ะ ภายในวันที่แปดนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ คุณจะเจอสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะมันจะเกิดขึ้นเร็ว ทำไมเราถึงบอกว่าเกิดขึ้นเร็วไม่เกินห้าวันนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนไป คุณจะลุกขึ้นสู้ความพ่ายแพ้จะหลุดลอยออกไปจากชีวิตคุณ เพราะมันขึ้น The Tower เราถึงบอกว่ามันจะได้เร็วมากกว่าที่คุณได้พบนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูพฤติกรรมคุณอยู่ และนะคะกำลังมาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำคุณเดินมาถูกทางแล้ว แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ ความรุ่งโรจน์นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วท่านจะมอบรางวัลชิ้นใหญ่ให้คุณ นะคะ คุณจะได้โชคครั้งใหญ่ โชคครั้งใหญ่นี้เป็นโชคลาภลอย คุณอาจจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ คุณอาจจะได้เพิ่มเงินเดือน คุณอาจจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆ ยศถาบรรดาศักดิ์การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา ไม่หลั่งไหลเข้ามาได้ไงคะ เป็นสิบเหรียญและก็ราชินีถือเหรียญ โชคลาภครั้งนี้เป็นโชคลาภที่คุณไม่คาดฝัน ไม่คิดว่าคุณจะได้ ไม่คิดว่าคุณจะเจอ ไม่คิดว่าโอ้คุณเป็นแค่คนธรรมดานะคะ คุณไม่คุณได้โชคลาภครั้งใหญ่ขนาดนี้ บางทีนะคะ ธุรกิจการงานของคุณ คุณทำโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่าง แล้วนะคะ เมื่อโปรเจกต์นั้นสำเร็จ สิ่งที่คุณจะได้มา คุณคิดว่าคุณจะได้สิบล้าน แต่คุณได้ห้าสิบล้าน นี่แหละค่ะ คือโชคลาภนะคะ โชคลาภมันมีหลายทางนั่นเอง ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่ คุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความเจริญเติบโตและยั่งยืนนะคะ นับจากนี้ชีวิตใหม่ของคุณจะเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเฝ้าดูพฤติกรรมคุณอยู่ และมาบอกว่าตอนนี้เวลานี้ให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่คุณพลาดไปแล้วก็ขอให้ปล่อยวาง เพราะโอกาสใหม่ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น บางคนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ และจะเกิดขึ้นนะคะ ภายในหรือหลังวันที่แปดต่อค่ะ ไฮมิเทสขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงพลังงานของคุณ คุณมีพลังงานลึกลับซ่อนอยู่ คุณมี sixth sense จงเชื่อในความสามารถนะคะ และศักยภาพในตัวคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย High Priestess คุณเป็นคนที่ มีแสงอยู่ในตัว มีพลังงานดีๆอยู่ในตัวนะคะ มีสัมผัส sixth sense คุณเป็นคนที่มีสัมผัส sixth sense เลยค่ะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้เวลานี้คุณสวย คุณมีเสน่ห์ คุณมีความสามารถอยู่กับปัจจุบันและศึกษาสิ่งที่คุณอยากรู้อยากเห็นในตัวตนของคุณ คุณก็นั่งภาวนาแล้วคุณจะได้คำตอบ สิ่งที่คุณหาคำตอบมาเนิ่นนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานอะไรที่ตอนนี้ ทำให้คุณติดขัด คุณนั่งสมาธิแล้วหาคำตอบ คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจน ที่ชัดเจนมากกว่าชัดเจนนะคะ เป็นละร้อยล้านเท่านั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่คุณจะได้รับพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ในตัวตนของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเฝ้าดูพฤติกรรมคุณนะคะ เพื่อที่จะมาบอกให้คุณได้รู้ว่าไม่มีใครหาคำตอบให้กับคุณได้ นอกจากตัวคุณเองที่จะหาคำตอบในสิ่งที่คุณลงมือทำนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ได้อบอนแม้ว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอนะคะ ระวังนะคะ บางคนนะนะคะ อย่าไว้ใจใครรู้หน้าไม่รู้ใจ แม้ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์บางเรื่องราวมาแล้วก็ตาม แต่ถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้ว อย่ามั่นใจ อย่าไว้ใจใครนะคะ เพราะรู้หน้าไม่รู้ใจนั่นเอง บางคนเขาเข้ามาหาคุณเขาอาจจะมีแต่รอยยิ้ม นั่นแสดงว่าเขาอยากให้คุณเห็นแค่รอยยิ้ม แต่เขาไม่อยากให้คุณเห็นเบื้องหลังที่เขา พกไว้ความลับที่เขาพกไว้ที่จะมาคอยฉกฉวยโอกาสผลงานของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ความสำเร็จของคุณนะคะ ในอวอนนะคะ ทุกคนมีเบื้องหลัง เขาปิดบังเขาปกป้องนะคะ เบื้องหลังของเขาไว้ เขาให้เห็นให้คุณเห็นแค่ฉากหน้าของเขา แต่ฉากหลังของเขา เขาอาจจะมาลักลอบก๊อปปี้งานคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระวัง ให้ระวังตัวเอง และก็ระวังคนที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนั่นเอง และที่สำคัญนี่คืออะไรคะ Eight of Pentacles ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีชื่อเสียงการงานที่โดดเด่นมากกว่าใครนะคะ และนี่คือ ธุรกิจการงานของคุณมาด้วยความสามารถทักษะที่คุณมี เราถึงบอกว่าไม่มีใครหาคำตอบให้คุณได้ นอกจากคุณจะลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ แม้ว่าคุณลงมือทำแล้วจะเจออุปสรรคปัญหา เจอขวางหนาม เจอความพ่ายแพ้หรืออะไรคุณก็ต้องลุกมือขึ้นมือทำ และเมื่อคุณได้ลงมือทำแล้วความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเอง และไม่มีใครเลียนแบบ สิ่งที่คุณทำได้นะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้มา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้หญิง แปดเหรียญคือนะคะ ความสำเร็จหน้าที่การงานที่คุณลงมือลงแรงทำไปนั่นแหละค่ะ จะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์ในชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และชีวิตความมั่นคงความรักความเสน่หา คุณจะเจอคู่รักคู่ใช่คู่เสน่หานะคะ นับจากนี้เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามา นี่คือ The Lover นะคะ The Lover คุณถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้ง มีเงินไหลทอง มีทองไหลมา นั่นเองนะคะ ความสุขชีวิตชีวา สิ่งไหนที่ไม่ดีคุณได้เรียนผูก คุณได้เรียนแก้ คุณได้เรียนบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต นี่คือคำตอบที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเฝ้าดูพฤติกรรมของคุณนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นครอบครัวสามีภรรยากันแล้ว ให้คุณสามีเชื่อภรรยา ภรรยาจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่จนคุณไม่คิดว่าคุณจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้ แต่ถ้าใครเป็นคนโสด คุณมุ่งพัฒมุ่งมั่นพัฒนา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support คุณอยู่ข้างๆเสมอนั่นเองนะคะ แม้ว่าคุณไม่เคยเป็นภาระใคร แต่คุณก็เป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา และถ้าคุณไม่ปรารถนาจะมีคู่รัก คุณก็รักตัวเองมากนั่นเอง และรักครอบครัวของคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนรอบข้างคุณ และคุณจะมีโชคที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่คุณจะได้มาเหนือความคาดหมายความสำเร็จความสุขเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วนั่นเอง วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ